ก็คือคนละร้อย
อร่อย
พี่จะขอให้เราสี่ร้อย หนึ่งสอง สามสี่ ห้าของพี่อ่า
หน้าเห็น
สองสี่ร้อยอ่ะ สแกนคนละครึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านพี่สวยกว่านี้พรุ่งนี้ป้ายมา ป้ายสั่งทำใหม่ ร้อยหนึ่งครับ แล้วก็ของน้อง โอเคครับผม
เดี๋ยวเราน่าจะได้โอนนะโอนได้เนาะ
โอนได้ครับผม
โอเค
มีแบงค์พันมีทอนไหมคะ
พันยังไม่มีเลย
โอเค
แต่โอนได้โอนได้
โอนทุกร้าน
แกเพิ่งแลกไปเมื่อกี้
เพราะว่าวันวันแรกเลยวันนี้ หยุดไปสองเดือนครับตลาดนี้
เราไม่ได้ขายที่อื่นเลยเหรอคะ
ไม่ได้ขายครับเพราะว่ามันเลิกเร็วแล้วมันไม่ทัน
อ๋อ
สมมติกำลังจะได้ขายเนี่ยกำลังจะได้เงินละ
พี่ชื่ออะไรคะ
ปิด
พี่พี่ชื่ออะไร
อะไรนะ ชื่อโอมครับผม
โอเค
โอมไข่หมึกทอดนี่
โอมใบหมึกทอดนี่แหละ
อัน นึกว่าเป็นคาถาไง
เออแต่พี่ไอเดียพี่ก็คืออันนั้นแหละคาถา
<laughs> เออเห็นพี่เห็น
ข้างหลังก็จะเป็นแบบ set up เป็นแบบมุม
เห็นพี่แบบบูชาแบบว่า มีเทียนด้วย
set up set up ไม่ได้บูชาแบบฉากฉาก
อ๋อฉากฉากฉาก
อันนี้แบบราดน้ำจิ้มเลยฮะ
อันนี้กี่บาทห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ของเราเอาใส่กล่องค่ะ
ได้เลยครับ
ห้าสิบค่ะ
ได้ คืออยู่บ้านทำอะไรอยากทำ chef's table ฮะบ้านที่ทำ chef's table ได้เนี่ยเพื่อนเพื่อนคือเพื่อนเพื่อนอยากทานไอ้เนี่ยก็มาหาที่ที่บ้านแล้วพี่ก็ทำกับข้าวเพิ่ม
อ๋อ
ก็ได้ไอเดียใหม่
ทำ chef's table แนวไหนอะคะ
เป็นแนวอาหาร home cooking แบบหมูทอดไข่เจียวแต่แต่แต่ยืนพื้นคือไข่หมึกทอดต้องมีเสิร์ฟทุกโต๊ะ
เป็นแบบไทย อ๋อ
เนี่ยละเมื่อวานเพื่อนเพิ่งมาเองคนหนึ่งกลัวเขามาคือพี่มาขายของแล้วพี่จะไม่ค่อยได้ทำ
นี่โอนผ่านอะไรสแกน
ไม่ควร
เอาของผมจะโอน
ระหว่างรอพ่อค้านะคะ
ระหว่างรอถ่ายได้ตัวเองแต่พรุ่งนี้ไฟจะมาวันนี้ไฟมันเสีย โอเคขอบคุณมากครับ
มึนๆนิดนึงวันแรก
วันนี้ยังแบบงงๆเลยนะนึกว่าคนน้อยครับ จะมาแบบเน้นเน้นมาคุยกับพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่แล้วทุกคนขายดี ส้มตำเนี่ยสี่สิบคิว
พี่ปาจะจ่ายก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
เห็นเห็นพ่อค้าจับมือถือ ห้าสิบร้อยหนึ่งค่ะ
ครับน้องสักครู่นะ มีแต่ คิว อาร์ จ่ายเงินไม่เคยรับเงินเลย
โอเค
<laughs> เนี่ยพี่พี่พี่ต้องปริ้นใส่ เอ สี่ อ่ะแล้วเคลือบใส่แล้วก็ติดไว้เลย
ใช่ใช่เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทุกอย่างพร้อม
โอเค
วันนี้บนเพิ่งจัดร้านเอง ร้านเละเทะมากเลยน้ำท่วมไปหมด
สู้ๆค่ะ <laughs> เออ
ได้เลยครับถ่ายเบอร์พี่ได้ถ่ายที่บนหนึ่งป้ายเนี่ยป้ายเผื่อจะมากิน
โอเคค่ะ
Chef's Table ร้านพี่
อ่ะพ่อค้าเขามี chef's table ด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้ดูอาหารนิดนึงเดี๋ยวให้ดูอาหาร present มากเลยว่ะโอม อย่างเราจะคู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
พ่อค้าโมแป๊บนึงนะคะ
หนึ่ง นี่
พ่อค้าอวด chef's table ค่ะ
นี่นี่คือ Chef's Table ของพี่ แล้วบ้านพี่เป็นบ้านเรือนไทยติดคลอง
อ๋อ
เราก็จะ
อยู่อยู่ที่ไหนคะ
ใกล้กับร้านกาแฟที่ดังที่ชื่อเนเนทูล่า ร้านก็ออกมาเดย์อะไรอย่างเงี้ย
ตรงไหน ตรงไหน
เนเนทูล่าอันเนี้ยครับ ใกล้ใกล้ร้านกาแฟนี้
อยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่แถวจอมทองเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเขตจอมทอง
อ๋อ
อ่าไม่ต้องไปไกลถึงพระนครปฐม
อืม
ครับ
ครับ
โอเค
อันนี้ก็เป็นสถานที่ทานข้าวของ Chef's Table ของร้านที่ที่รับวันละสองโต๊ะ
อ๋อ ริมน้ำนะคะ
ใช่
ให้ติดต่อพี่เบอร์นี้เนาะเผื่อมีคนสนใจ
แล้วก็ เบอร์นี้เลยครับ
chef's table เป็นอาหารสไตล์ไทย
ไทยบ้านเลยฮะหมูทอดไข่เจียวแต่จะมีไข่ปลาหมึกทอดทุกเซต
ไทยบ้านๆริมน้ำ อืม
อืม
โอเคค่ะ
ครับมาสัมภาษณ์ที่ได้เรื่อยๆไม่รู้น้องทำเพจอะไรพี่ยังไม่กล้าถามเขิน
<laughs> หนูหนูเพิ่งทำ YouTube ก็เลยมาถ่ายร้านพี่
มามามาเดี๋ยวไปไปกินข้าวบ้านพี่ แล้วจะมีในในร้านกาแฟนั้นจะมีนั่งเรือรอบเกาะ
อ๋อ
รอบเกาะจอมทอง แล้วก็จะพาไปวัดปากน้ำใกล้
อ๋อดีเลย
อืม
บี ที เอส วุฒากาศอะไรอย่างเงี้ยมันตื่นเต้นมากเลยที่ถึงมันแบบเมืองใหม่
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับไว้คุยกัน
ครับ
อ่ะพี่ขายพี่ประจำทุกวันแต่กลางวันอาจจะทำ
ได้ค่ะ
Chef's Table อะไรเงี้ยรับแค่กลางวัน
มามาอินดี้นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคะ
อินดี้ที่เปิดทุกวันฮะ
ทุกวันเลยเหรออ๋อ
ทุกวันเลยฮะ
แต่ตลาดมันเพิ่งเปิด
ใช่ใช่ใช่แต่ตลาดเพิ่งเปิดกลับมาเปิด
อันนี้ก็ซอยสดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ล้างสะอาดแล้วล้างแบบน้ำที่เป็นไอออกซิเจนไอ้นั่นน่ะเพราะว่ามันทำให้ผักไม่เน่า
อืม
แล้วก็กรอบ น้องห้าสิบนะครับผม ราดน้ำจิ้มหรือแยกไป
อ๋อแยกครับ
ได้เลย
อันนี้ให้น้องห้าสิบแล้วก็ของหนูใส่กล่องกลับบ้านห้าสิบเหมือนกันค่ะ
เอาของโอนไปแล้วยังไม่
อ้าวขอโทษติดคุย
ให้น้องให้น้องไว้ก่อนก็ได้
เน้นคุย
<laughs> เน้นคุยไม่เน้นขาย
เน้นโอ้วันนี้จริงๆนะ อันที่จริงแล้วอ่ะ
มันมันมีความสุขกว่านะ
อยู่บ้านเหงาจะเป็นซึมเศร้าแล้วเนี่ย เธอคือพี่ทำงาน
<laughs>
active ตลอดไงแล้วอยู่บ้านสองเดือนอย่างเงี้ย ตอนแรก Chef's Table เนี่ยเกิดจากวิกฤต ที่แบบไม่ได้ขายแล้วเพื่อนอยากกินข้าว มามามากินข้าวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ต้องนั่งเรือมานะนี่ความลับความลึกลับ
พี่พี่มีเพจหรือเปล่าคะ
ยังยังไม่ได้ทำเลยอ่ะแต่แค่โทรพี่เน้นโทร
อ๋อ อันนี้
พี่กลัว feedback
อันนี้ได้แล้ว
พี่เป็นคนกลัว feedback อ่ะทางทางลบทางดีครับ
<laughs> กลัวรีวิวเหรอ
นะครับกลัวรีวิว ก็คือมีรอนปีที่แล้วลงเพจแจกแล้วแบบพี่ทำไม่ทันพี่เหนื่อยมาก
อ๋อแจกไปเท่าไหร่อะคะ
โอ้ เพจให้เขามาทำเองที่คอนมาทำคอนเทนต์ที่ที่ตลาดเหมือนตลาดจ่ายแล้วแกก็ มารีวิวทีละร้านทีละร้านทีละร้านแล้วพี่ดันโดนไง
อ๋อ
โดนว่าโปรโมทแล้วคนก็มาแห่กันนะ
แจกแล้วทำไม่ทัน
ไม่ทันเหนื่อยไป
อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
อยู่คนเดียวอารมณ์แบบ พวกตลาดพลูน่าดุน่าดูดุอ่ะ
อันนี้มีสองกระทะนะคะ
แล้วบ้านพี่ก็ใกล้ๆตลาดพลูอยู่ในโซนนั้นเลย แต่ของพี่มันเป็นแบบบ้านแบบบ้านเก่าอยู่ในสวนแล้วไปทำยูทูบได้ตัวเองตลาดพลูคนทำคอนเทนต์เยอะละ
ค่ะ
ไปร้านลับร้านกาแฟโนทูล่าอะไรสองกล่องเนาะ
มาแล้วกี่กล่องเหรอ
กล่องหนึ่งครับ
เอากล่องหนึ่งใช่ไหม
เอากล่องเดียว
ครับ โอนไปกล่องหนึ่ง
พูดนะครับน้องมาวันนี้จะหมดแล้วคุยไปคุยมาตายห่า ถ้ากินร้อนๆนะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอร่อยอร่อยมาก
<laughs>
มาถ่ายได้ตัวเอง อันนี้ก็พูดสนุกสนุกนะแต่คือมามาได้เลยตอนรับบ้านเพราะบ้านบ้านสวย
หนู ไม่เอาซ่อมนะคะ
ครับ
ได้เลยครับ present บ้าน
<laughs> ตรงไทย
ใช่ครับบ้านประมาณร้อยกว่าปีอ่ะมีต้นลิ้นจี่ร้อยหกสิบปีที่บ้านคุณคุณทวดปลูกไว้
อ๋อ ครับ
ครับเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแอดตามเบอร์นี้เลย